สวัสดีครับ วิแคะหุ้น OR รอรับราคาไหนดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูหุ้น ตัวหนึ่งที่ ทำให้คนไทยหลายๆคนนะ ได้เข้ามาในวงการ เทรดนะก็คือหุ้น OR นะครับในตอนนั้นเนี่ยโอ้โห ไม่มี ข่าว ช่องไหน หนังสือพิมพ์หุ้น ตัวไหนไม่ลงนะ ตัวเนี้ย คือแบบโอ้โหแล้วตอนนั้นเนี่ย เหมือน ให้ขาย ช่วง อะไรนะตรุษจีนมา รับอั่งเปาอะไรกันน่ะโอ้โหข่าวช่วงนั้นจำกันได้ไหม นะโอ้ช่วงนั้นนี่คือแบบ1 เดือน2 เดือนที่ออกมานี่ พูดถึงกันตลอดนะครับสำหรับตัว OR จะไป40 บาท50 บาท60 บาท ใช่ไหมแต่สุดท้ายเป็นไงฮะ ตลาดเฉลยแล้วนะครับตลาดเฉลยแล้วว่าณปัจจุบันเนี่ยราคามาเท่ากับราคา IPO นะราคาเท่ากับ IPO ในตอนนั้นเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับคนที่ จะ มีหุ้น OR ในครอบครองนะ เอาดีหรือเปล่านะ มาดูกันนะครับ อันนี้คือกราฟ อันนี้คือกราฟของ OR นะอันนี้คือกราฟของ OR เดี๋ยวเรายัง จะไม่พูดรายละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวเรา ดูงบดูความเห็นของนักวิเคราะห์ละค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งนะ แต่ให้ดูก่อน เป็นแนวโน้มอะไรครับ สำหรับ นักลงทุนบางท่านเนี่ยไม่เคยดูกราฟใช่ปะ อันนี้ดูกราฟ แนวโน้มอะไร ขาลง ใช่ไหม ลงอย่างเดียวเลยเนี่ยลงอย่างเดียวเลยถูกไหม นะครับ เนี่ยราคา IPO อยู่ตรงนี้นะครับ ลงมาแตะแล้วด้วยนะ มีโอกาสที่จะกลับตัวหรือยังเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอ่ะ เราไปดูงบกันหน่อยโอ้โหลงมาขนาดนี้นี่ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สำหรับตัว OR เนี่ย สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นแต่เรามาดูตรงนี้ กำไรต่อหุ้นเห็นไหม โอ้โหแบบจุ๋มจิ๋มมากอ่ะ นิดเดียวเห็นไหม 1% 2% 1% 2% นะครับ ถามว่า แย่ไหม ก็ ส่งต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน ก็ส่ง ไม่ได้แย่นะครับ แต่ที่มันแย่คือราคามันแย่ <laughs> ถูกไหม ปันผลมีไหม2% นิดๆ ก็ งบไม่ได้ดีนะ งบการเงินไม่ได้ดีนะ ทรงๆแล้วกัน ทรงๆออกสุดๆด้วยนะครับ ถูกไหม ปันผลก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้น่าสนใจอะไร ไม่ได้น่าสนใจอะไรนะครับ ความเห็นของเราใช่ไหมคราวนี้เรามาดูความเห็นของ กูรูนะครับของโบรกเกอร์เนี่ย มี โบรกเกอร์ทำการวิเคราะห์ไว้นะ17โบรกเกอร์นะ ให้ซื้อ10ให้ถือ5แล้วก็ให้ขาย2ซื้อ10ถือ5ขาย2ราคาสูงสุดที่โบรกเกอร์ให้นะ29บาท50สตางค์ ต่ำสุด17บาท50สตางค์ ราคาเขาบอกว่าต่ำสุดก็คงเนี่ยแหละ แถวๆนี้แหละ นะ แล้วราคาเฉลี่ยเขาให้อยู่ที่24บาท36สตางค์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแถวนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่นะมี ความเห็นว่าเฮ้ยซื้อกลับได้แล้วเพราะว่ามันลงมาที่ IPO ละนะ คราวนี้เรามาดูกันนะครับเรามาดูกัน จากกราฟเนี่ย พูดเป็นสองอย่างนะ คือสำหรับคนที่มีหุ้นกับคนที่ ไม่มีหุ้นนะ คนที่มีหุ้น ได้ถือมาขนาดนี้แล้วคุณก็ถือต่อไปเถอะ ถูกไหม ก็ถือต่อไปเถอะนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า คือ ซื้อ ถือมาจากจุดสูงสุดต่ำสุดนี่ โดนเยอะนะมีคนติดแถวๆ36ไหมถ้าติด36ลงมาณปัจจุบันเนี่ย 50% นะประมาณ48 49% ถึง 50% โดนไป ก็คงแบบ จุก เลยแหละ ก็โอ้โหจะขายยังไงวะราคา IPO อะไรเงี้ยหรือว่าบางคน IPO กะถือยาวจากกำไร 100% จากกำไร 100% เนี่ยเอาเท่าทุนละ อะไรเงี้ยนะครับ เนาะ ก็อย่าให้มันขาดทุนไปนะ ถ้าหลุดแบบ 16 บาทแล้วกันอะ ต้องยอมนะ ถ้าหลุด 16 บาทเนี่ยต้องยอมนะ ให้จุดที่แบบคัดไว้หน่อย ไม่คัดเลยมันก็ เนาะก็อันตราย นะครับเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยต้องพูดอย่างนี้นะ ว่าหลายๆตัวเนี่ยเคยแบบกำไรเยอะแล้ว IPO นี่แบบวันแรก2วันแรกเนี่ยขึ้นไปเยอะแล้วผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยโหราคา หลุดมาแบบ 80% 90% มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าให้ขาดทุนเยอะนะครับอย่าให้ขาดทุนเยอะไม่ใช่ว่าเราจะถือไว้อย่างนั้นอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ สำหรับคนที่ ไม่มีหุ้น ไม่มีหุ้นแล้วอยากจะมีปตท. อยากจะพูดว่าเฮ้ย เนี่ยปั๊มของเราเนี่ยเรามีหุ้นส่วน เราจะเอายังไงดีนะครับเราจะเอายังไงดีอ่ะ รอรับได้ไหม จริงๆมันก็รอรับได้แหละมันก็เป็นแนวรับเนาะ อ่ะใช่ไหมเป็นแนวรับอะ18 บาทเนี่ยรอรับได้นะ แต่ถามว่า มันจะเด้งขึ้นไหมล่ะ ยัง นะ ยังไม่เด้งเพราะว่ายังไม่มีเงินมาดัน เราหาแนวรับแนวต้านก่อน วางแผนเทรด คงขึ้นมายากเอาพุ่งตรงนะ ขึ้นมายากมาก โซนที่บอกว่า ราคาสูงสุดที่ให้เนี่ย ขึ้นมายากมากนะเพราะว่าอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ดู ที่ จำได้ไหม เนี่ย ไอ้ consensus เนี่ย 29.50 บาท 24 บาทอ่ะ 29.50 บาทมาพูดถึงตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก่อนนะ เป็นไปได้ยากมากเพราะอะไร เพราะว่านี่ไงโซนเนี้ยก็เป็นแนวต้าน เนี่ย แนวต้านที่หนึ่ง เนี่ยแนวต้านที่สอง อันนี้แนวต้านที่สามเลยนะ ถูกไหม ถูกไหม ต้องผ่านด่านที่หนึ่งด่านที่สองด่านที่สามถึงจะไปถึงเพราะฉะนั้น ตรงนี้บอกได้เลยว่าไม่ถึง ในช่วงนี้ในช่วงระยะเวลาอันสั้นไม่เห็นแน่ๆ นะ อย่างที่สองคือ โซนค่าเฉลี่ยนะครับต้องผ่านแนวนี้ด้วย ก็ยังไม่เห็นแน่ๆณเวลาอันสั้น ถูกไหมณเวลาอันสั้นยังไม่เห็นแน่ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นนะ สำหรับ คนที่รอรับ OR เนี่ย ก็รอได้แค่โซนเนี่ย ก็หวังว่าอ่ะลงมาตรงนี้ก็มีโอกาสเด้ง แค่ตรงนี้ก่อน นะครับแค่ตรงนี้ก่อนแค่นั้นเอง นะ แค่นั้นเองเลยนะ งบทรงๆสุดๆนะครับ งบทรงๆสุดๆนะ ปันผลไม่เยอะ กราฟขาลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ น่า นะ ไม่น่ารับ <laughs> เอาตรงนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัว นะครับ ส่วนเพื่อนๆนักลงทุนมองว่ายังไงก็แล้วแต่ นะครับ โซน18เนี่ยผมว่ามีโอกาสหลุดด้วย มีโอกาสหลุดด้วยเนี่ยยังลงได้อีกเนี่ย ยังลงได้อีกด้วย นะครับอ่ะแล้วคราวเนี้ย เข้าใจแหละว่าไม่น่าแต่ว่ามันก็แหม OR เลยนะ ถ้าจะรับรอตรงไหนดี ถ้าจะรับ ให้แบบได้เปรียบรอตรงไหนดี นะครับ ถ้าให้ได้เปรียบเลย นะรอแถวนี้ เนี่ย13 บาท แล้วก็ตรงนี้6.55 บาท 6.55 บาทนี่อาจจะเป็นไปได้ ยากหน่อย นะอาจจะเป็นไปได้ยากหน่อย แต่ว่า13 บาทเนี่ยเป็นไปได้13 บาทเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะ สำหรับ OR นะครับสำหรับ OR เนี่ย ถ้า แบบจะเอาแบบ play safe อยากจะถือหน่อย นะครับถือนานหน่อยอะไรเงี้ย ก็รอแถว13 บาท เพราะว่ามันลงไปที่แนว Fibo พอดี นะครับ ลงไปที่แนว Fibo พอดี ลงไปจุดนั้นเนี่ยคนก็มองว่ามันลงมาลึกอะ ก็น่าจะมีแรงเด้งนะครับ แล้วก็คนก็คงจะขายแบบ ไม่รู้จะขายอะไรแล้วอ่ะ ลงไป 64% อ่ะ จากจุดสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเด้ง ก็มีโอกาสเด้ง จุดที่รอรับคือ 13 บาท นะครับ เราก็เขียนแผนเข้าไป แผนที่เราอยากเทรด ถูกไหม แล้วก็เนี่ย OR ใช่ไหม OR รอ รับ ที่ 12บาท50อ่ะ12บาท50ถึง13บาท50โซนนี้ ถ้าซื้อเข้าไปแล้ว stop loss ที่เท่าไหร่ stop loss ที่11บาท50จะ TP ที่เท่าไหร่ อันนี้ SL ที่11บาท50ใช่ไหม จะ TP ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูก่อน ถ้ามันลงมาตรงนี้ใช่ไหม เพื่อนๆลองจินตนาการนะกราฟลงมาถึงตรงนี้ปึ๊บ มันก็จะเป็นจุดต่ำสุดจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ลากฟิโบขึ้นมา แล้วก็ขายที่แนว 38.2 นะ 38.2 ปึ๊บ 38.2 คือ โซน22บาท22บาท แล้วก็โซนแรกอยู่ที่อะไร ตรงนี้18บาท19บาทโอเค อันนี้คือสายจินตนาการล้วนๆนะ สายจินตนาการล้วนๆใช่ไหม เราก็คาดว่าเฮ้ยมันลงมาตรงนี้เราขายที่18 19นะโซนแรก แล้วก็อันที่สองคือ22 21 22 22เลยแหละ โอเคประมาณนี้ เนี่ย คือถ้า เรารอใช่ไหม รอตรงนี้เลย รอตรงนี้เลยนะครับ จุดที่ 13 บาทนะ ลงมานะเพราะว่ามันลงมา 64% มีโอกาสเด้งนะครับ หรือว่า ถ้าเราอยากเทรดสั้น เทรดสั้นเทรดได้ไหม เทรดสั้นเทรดได้ไหมเราไปดูเลย มันมีเด้งหรือเปล่าล่ะ มีเด้งอีก อ่ะใน time frame 1 ชั่วโมง มีเด้งนะ ลงมาแตะที่แนวรับ 18 บาทแล้วเด้ง เพราะฉะนั้น เราก็หาจุดสูงสุดต่ำสุดของรอบนี้ ก็คือตรงนี้ถูกไหม ก็คือตรงนี้สูงสุดต่ำสุดก็คือตรงนี้ มันจะเด้งไปที่ไหน 38.2 อ่ะ เด้งนะ เด้งก็เด้ง 38.2 อ่ะ ตัวนี้ 19 บาท 19 บาท 50 สตางค์19 บาท 50 สตางค์19 บาท 50 สตางค์ ถึง 20 บาท 30 โอเค เราก็วางแผนว่าอ่ะ ถ้า ฉันจะเทรด ขาเด้ง ฉันจะเทรดขาเด้งถูกไหม เราก็ซื้อเข้าไปเลยตรงนี้ แล้วเราก็จะไป take แถวแถวแนวต้านด้านบน ถูกไหม แถวแนวต้านด้านบน นะครับ อันนี้เราก็ตามแผนนี้นะ ตามแผนนี้นะเราก็ แล้วก็ buy OR ใช่ไหม แล้วเราก็ต้อง stop loss ไปที่ 18 เรา stop 17 แล้วกันนะ 00 take profit ที่ 20 บาท แล้วก็จุดที่ 2 คือ 21 บาท 30 สตางค์ อ่ะ มี 2 แผนนะ แผนที่เทรดขาเด้งนะครับ เรามองว่าเฮ้ยตรงเนี้ย มันเป็นแนวรับนะ18 บาทเป็นแนวรับพอเราไปส่องใน time frame ย่อย พอเราไปส่องใน time frame ย่อยปรากฏว่า มีการ เด้งขึ้นของราคาถูกไหมจากแนวรับเด้งขึ้นไป นะครับมันก็มีโอกาสเด้งขึ้นไป ที่แนว Fibo ต่างๆแต่ว่าแนวเนี้ยแนวที่20 บาทเนี่ยเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรง นะก็นี่แหละเราก็วางแผนว่าอ่ะโอเคฉันก็จะซื้อเข้าไปแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่17 บาท17 บาท นะ แล้วก็ TP ที่20 กับ 20นะ ประมาณนี้นะครับ มี2จุดนะมี2จุดอ่ะ มี2แผนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ เพื่อนๆก็ลองเอาไป พิจารณาต่อนะครับว่าจะเอาไหม จะเอาแบบแผนเด้งสั้นๆแล้วเลิกนะครับหรือว่าจะรอแบบ ถือยาวหน่อยถ้ารอแบบถือยาวก็รอแถว12 13 บาทนะโอเคนะครับอันนี้เป็น มุมมองส่วนตัวนะครับจากการวิเคราะห์นะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะแล้วสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนอยากให้ วิเคราะห์หุ้นตัวไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ